จำไม่ได้ว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว จำได้ว่าอยู่ไหน เดี๋ยวนะ อันนี้อย่างนี้แหละถูก
เราจะถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้งครับ
แนวตั้งแนวตั้งไม่นอนไม่ได้เพราะว่าจะต้องใส่ไมค์ ตัวนี้มันจำได้ว่าอยู่ไหน ตัวโอ้โน มันจะเสนออะไรเป็นนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
อันนี้
จะเอายังไงว่ามา จะเอายังไง จะเอายังไงว่ามา อืม
เราเปิดประมาณนี้เนาะ
มันจะตรงกันข้ามกับไอ้นี่
ทั่วไปทุกคน
เดี๋ยวนะ ไอ้นู่นได้
ตัวนี้ได้
ไม่ใช่แล้วไม่อ่ะ มันไลฟ์ไม่มีไมค์
เสียงไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกเสียงไม่ออก
อืม นั่น ไม่ได้อย่างนี้สิ อ่ะอันนี้ไปให้พระอาจารย์
ครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ พระอาจารย์ต้อมครับเดี๋ยวขอนิมนต์ ได้ครับ
ดูกระกระดาษทิชชู่ มานิดนึง ไม่ฉันยาแล้วปกติอยู่ไหมล่ะ อาการยังปกติไหม เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางกลับเนาะ ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันหน่อยนะ ผมดูแล้วโอ้จะรอดไหมนะ เห็น ได้เจอท่านสักครั้งหนึ่งก็ถือว่าแหม นี่ศิษย์รุ่นแรกแล้วก็ปฏิบัติได้เป็นพระโสดาบันก่อนเพื่อนในในในกลุ่มที่ฝึก มีอยู่ประมาณสี่ประมาณห้าสี่ห้าองค์ ตอนนั้นนะครับองค์นี้องค์แรกที่สามารถปฏิบัติได้นอกนั้น สามเดือนถึงหกเดือน ยังไม่ขยับเลย มีองค์นี้มามาเร็วแต่แต่ แต่บรรลุช้า เออ มาไว กว่ากว่าจะปั้นได้นี่หนักมาก นะ เออ